เลือกพิธาไปไม่มีเนื้อหาไม่มีนโยบายไม่มีประโยชน์ นโยบายของเราจำง่ายๆอย่างนี้เขาจะมาทำอะไรให้ฉันเลือกเขาไปเป็นผู้แทนราษฎรวันนี้เขาไหว้ฉันพอเลือกตั้งไปฉันต้องมาไหว้เขาหรือเปล่าไม่ใช่ เขาสัญญาไว้อีกอย่างก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งสะบัดสัตว์หรือเปล่าไม่ใช่ เดี๋ยวสิบกันยาเราต้องเข้าคูหาไปยืนยันกันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน เลือกกันให้ถล่มทลายเลือกให้เขาตกใจ ว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าเลือกตั้งแล้วไม่ได้แล้วทำไมยังมาเลือกกันอยู่เพราะว่าจะเลือกจนกว่าจะเอาที่กูอยากได้ไง เพราะฉะนั้นสิบกันยากาเบอร์หนึ่งส่งโยพงศธรเข้าสภาเลือกพิธาเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปผู้นำฝ่ายค้านผมไม่เอา ก็ประชาชนสิบสี่ล้านคนเขาเลือกผมมาเป็นนายกว่าที่นายกคนต่อไปเท่านั้นผู้นำฝ่ายค้านไม่เอา